I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous of you. Fighting, but no matter what I do, crying while you're lying in his room. Trying, but it's hard to hide the truth. I'm jealous, I, I, I'm jealous, I, I, I'm jealous. I see what he loves about you. You're so perfect.
ร้านยีนลีวายเชียงรายสวัสดีค่ะ วันนี้มีงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่นะคะล็อตใหม่สินค้าตัวนี้นะเพิ่งทำข้อมูลเสร็จเลยนะพี่ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ เอาใจคนงบน้อยนะพี่สอยได้นะคะ สีเข้มเลยนะพี่ น้องตัวแรกนะคุณพี่ตัวนี้รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวแรกรหัส หนึ่งสามสามหกศูนย์ เอวสามห้า ตัวนี้จะยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบ ปลายขา แปดจุดสอง งานด้านหน้านะคะ คุณพี่น้องตัวนี้สวยนะ นี่รางสวยรางชัดนะคะ เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทราย ปลายขาไม่เดิมนะคุณพี่ตัวนี้เนื้อผ้าแตกทรายนะคะแต่มาดูเป้ากันค่ะพี่ นี่ เป้านะจะมีการชุนเนียนมาแบบนี้นะคุณพี่ นี่ ตรงเป้าน้องจะมีรอยชุนเนียนแบบนี้เลยนะคะ อ่า เอาใจคนงบน้อยนะคุณพี่ ด้านใน ป้ายแคร์ด้านในอยู่ครบนะคุณพี่ ตัวนี้ made in อยู่ที่อียิปต์นะคะ ป้ายประเก็นครบ ป้ายแคร์ครบเลย เลขกระดุมตัวนี้จะระบุอยู่ที่ สี่เก้าแปดห้า นะคุณพี่ อ่า ดูตรงป้ายแคร์ตรงนี้นะคะ โอเค ไป เรามาดูงานด้านหลังกันค่ะพี่ เนื้อผ้าแตกทรายสวยมากเลยด้านหลัง นี่ เป้าด้านหลังน้องก็จะมีเป็นรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะ แต่โดยรวมแล้วตัวนี้คือสวยมากนะคะ คนงบน้อยนะคุณพี่รีบสอยได้เลยนะคะ น้องตัวแรกเอวสามห้านะ มาต่อน้องตัวที่สองกันค่ะคุณพี่ ตัวที่สองนะคะ จะเป็นน้องตัวนี้นะ รหัส หนึ่งสามสามหกสาม ตัวนี้เอวสามสิบห้า ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ตัวนี้ปลายขาแปด ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าหนาแตกทรายเหมือนกันเลยสวยนะตัวนี้ ปลายขาเดิมครบเต็มสองข้างเลยนะคะ รางสวยนะ อ่า เป็นรางรถไฟสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ สวยแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูรางใกล้ๆปลายขานะคะ ครบเต็มสองข้างเลยคุณพี่ ไม่มีตำหนิตรงปลายขาเลยนะ มาดูเป้ากัน ตัวนี้ชุนเนียนตรงเป้ามาสวยนะคะ คุณพี่กระดุมเงินห้าเม็ดนะคะ สวยนะตัวเนี้ยชุนเนียนมาสวยมาก ป้ายแคร์ครบ ป้ายประเก็นครบนะคะ ตัวนี้ made in อยู่ที่เม็กซิโกนะ อ่า ป้ายแคร์ด้านใน เลขกระดุมจะตอกอยู่ที่ สี่เก้าเก้าหก นะคะ ตัวนี้ งานด้านหลัง ด้านหลังคือสวยมากเลยนะพี่ๆ ป้ายขาแปดนะคะ ตัวนี้ เป้าด้านหลังก็ยังอยู่ครบอยู่เต็มเลยนะ ปลายขาสวยมากตัวที่ต่อตัวที่สามกันนะคะ คุณพี่น้องตัวนี้รหัส หนึ่งสามสามหกสอง ตัวนี้จะเป็นเอวสามสิบเอ็ดนะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า นะคะ งาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะ มาดูงานด้านหน้ากันนะคะอ่ะตัวนี้รางสวยไม่แพ้กันเลย รางสวยปลายขาอยู่ครบอยู่เต็มทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามาดูตรงเป้ากันนะ ตัวนี้ชุนเนียนมาตรงเป้านะคะ เหมือนกันเลยนะ ขอพี่ๆที่รับได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอวสามเอ็ด มีชุนเนียนแบบนี้นะ ถ้าเกิดไม่สังเกตจริงๆนะมองไม่เห็นเลยนะ นี่ ใส่ไปแล้วไม่มีใครมาสังเกตตรงเป้าหรอกมั้ง <laughs> กระดุมเงิน น้องตัวนี้จะมีอยู่ห้าเม็ดนะจ๊ะ ตัวนี้คุณพี่ made in ด้านในนะคะ อยู่ที่เม็กซิโกนะ ตัวนี้ made in เม็กซิโก ป้ายแคร์ครบทุกใบเลยนะ เลขกระดุมตอกอยู่ที่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ดูตรงป้ายแคร์ได้เลยนะ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ จะมีความเลือนลาง มาดูงานด้านหลังกันค่ะคุณพี่ ตัวนี้ด้านหลังคือสวยมากเลย ปลายขาครบเต็มสองข้างเป้าด้านหลัง ไม่มีทะลงถลอกนะ ด้านหลังนะ สวย สภาพสวยมากโดยเลยเนี่ยเห็นไหมคุณพี่ ถ้าแบบใส่จริงๆอ่ะไม่มีใครสังเกตตรงเป้าหรอกนะ สวยสวยเลย เอาใจคนงบน้อยนะ สวยมาก รหัส หนึ่งสามสามหกหนึ่ง ตัวนี้ เอวสามสิบสอง ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ตัวนี้ปลายขา เจ็ดจุดห้า ตัวเป็นผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าหนานิ่มแตกทราย ปลายขาครบเต็มสองข้างเลย คุณพี่เรามาดูงานด้านหน้า เอวสามสอง นะ ตัวนี้สวย รางสวยนะคะ แต่ว่าก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะคุณพี่นี่ พี่เห็นไหมอ่าคราบเปื้อนแบบนี้นะจ๊ะ ขอคนที่รับได้นะ น้องจะมีตำหนินิดหน่อย นี่ตรงเป้าก็จะชุนเนียนมาแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูรางนะจ๊ะ เดี๋ยวดูรางแบบชัดๆนะ นี่ นี่จ้ะ รางสวยมาก ปลายขาครบเต็มสองข้างเลย สีเข้มนะเนี่ยตัวนี้สีเข้ม เอวสามสอง นะจ๊ะ ขอคนที่รับได้นะ นี่น้องจะมีคราบเปื้อนตามนี้เลยตามที่แจ้งเลยนะ นี่รางแบบสวยมากพี่ ดูป้ายแคร์ก่อน ตัวนี้พี่ป้ายแคร์บินจ้ะ ป้ายแคร์บินเหลือไว้แค่ใบเดียวนะคุณพี่ ตัวนี้ Made in Egypt นะคะ พี่เลขกระดุมน้องตอกอยู่ที่ สี่เก้าแปดห้า Made in นะคะ คุณพี่เราอ้างอิงมาจากเลขกระดุมที่ระบุไว้ตรงนี้นะ สี่เก้าแปดห้า นะคะ Made in Egypt คุณพี่สามารถไปเช็คใน อ่า ระบบได้นะคะ เช็คใน Google ได้นะจ๊ะ ต่อไปด้านหลังคุณพี่สวยมาก ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทรายสวย นะคะ เนื้อผ้ามาสวยมากฉ่ำมากตัวนี้ ต่อไปน้องตัวนี้จากคุณพี่รหัส หนึ่งสามสามหกห้า ตัวนี้เอวสามแปด ตัวนี้จะยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสาม ปลายขา แปดจุดสอง ปลายขาเดิมต่อ ปลายขาเดิมจากคุณพี่ตัวนี้นะ นี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม สวยมากเลยงานด้านหน้านะจ๊ะสีเข้มนะ นี่เป็นผ้าเส้นนะคะ คุณพี่สวยมาก รางสวย รางชัดมากจากคุณพี่ตัวนี้ นี่ล็อตใหม่รางชัดทุกตัวเลยนะพี่นี่ ล็อตใหม่รางชัดทุกตัวเลย นี่ปลายขา นี่น้องจะมีตำหนินะคะ คุณพี่นี่เป็นรอย ถลอก น้องเป็นรอยถลอกตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ยขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ คุณพี่รอยถลอกนะ นี่งานด้านหน้าคือสวยเลย ตัวนี้กระดุม กระดุมเงินห้าเม็ดจ้ะ อ่ะมาดูเป้า ตัวนี้เป้าเต็มจ้ะพี่ เป้าเต็มเป้าแน่นเลย ตัวนี้นะคะ ขอคนที่รับได้นะ ตัวนี้เอวสามสิบแปดสวยมาก ป้ายแคร์ด้านใน ป้ายแคร์ด้านในบินนะคะ คุณพี่จะเหลือไว้อยู่สองใบ นั่นก็คือระบุเลขกระดุมไว้นะ คุณพี่ สี่สามแปดสี่ นะคะ นี่ ที่ made in บิน เหลือป้ายแคร์ไว้สองใบ ด้านหลังนะจ๊ะ สภาพด้านหลังคือสวยเลย คุณพี่เป้าด้านหลัง ด้านหลังก็ยังอยู่ครบนะ นี่ ด้านหลังเป้านี่ไม่มีรอยถลอกใดๆเลย นะจ๊ะ ตัวนี้สวยมาก เอวสามแปดนะ ต่อไปจากคุณพี่ น้องตัวนี้รหัส หนึ่งสามสามเจ็ดศูนย์ เอวสามสิบหก ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปลายขาเก้านะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเส้นนะ เป็นผ้าเส้นงาน ห้าศูนย์หนึ่ง งานด้านหน้านะ คุณพี่ตัวนี้รางสวยเหมือนกันแต่เป็นผ้าเส้นนะ นี่ถ้าปลายขาอยู่นะ เป็นลักษณะผ้าเส้นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ ในกล้องน่าจะเห็นชัดนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเป้า เป้าเต็มไหมตัวนี้ อ่ะตัวนี้เป้าเต็ม นี่แหกให้ดูแบบนี้เลย เป้าเต็มเป้าแน่นมากจากตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินนะจ๊ะคุณพี่ ห้าเม็ดแบบนี้เลย ป้ายแคร์ด้านในอยู่ครบนะคุณพี่ เป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งแท้ดั้งเดิมนะคุณพี่ดูตรงนี้ได้เลยนะ ป้ายแคร์ด้านในน้องมี made in อยู่ที่เม็กซิโกนะคะ ป้ายแคร์ด้านในก็จะเป็นน้องตัวนี้นะคุณพี่ระบุเลขกระดุมนะคะ นี่ ระบุเลขกระดุมระบุเอว ตัวนี้เลขกระดุม สี่ศูนย์เก้าสาม นะคุณพี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังอาจจะขอบอกตำหนิอีกนิดนึง คุณพี่จ๋านี่ รังกระดุมเม็ดแรกน้องนะคะ คุณพี่จะฉีกออกมานิดนึงนะ ถ้าเกิดคุณพี่รับตัวนี้ไป คุณพี่จะต้องแก้ไขตรงรางกระดุมนะ คุณพี่ เพราะเวลาติดกระดุมน้องจะไม่แน่นนะคุณพี่นี่ น้องจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าคุณพี่รับไปให้คุณพี่แก้ไขตรงรางกระดุมนะจ๊ะ นี่ ต่อไปงานด้านหลังจากคุณพี่ ด้านหลังคือสวยมาก นี่ปลายขาครบเต็มสองข้าง เป้าด้านหลังไม่มีรอยถลอกนะจ๊ะ นี่ยังอยู่นะ สวยเลยตัวนี้นะจ๊ะ เอวเท่าไหร่ เอวสามหกเนาะ ตัวต่อไปคุณพี่ รหัส หนึ่งสามสามแปดสามนะคะ ตัวนี้เอวสามสี่นะ จะยาวทั้งตัวอยู่ที่สี่สิบเอ็ด ตัวนี้ปลายขา แปดจุดห้า ปลายขาอยู่ครบอยู่เต็มทั้งสองข้าง แต่ว่าป้ายประเก็นบินนะ ตัวนี้เป็นงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะจ๊ะ ป้ายประเก็นบิน งานด้านหน้าจากคุณพี่ ตัวนี้สวยนะคะ รางจะไม่ค่อยชัดนะตัวนี้ นี่ เอ้า นี่คุณพี่ด้านหน้าน้องจะมีรอยเปื้อน นี่ เป็นคราบเปื้อนแบบนี้นะคุณพี่ ขอคนที่รับได้นะคะ คราบถ้าไม่ฝังลึกถึงข้างในสามารถซักออกนะคุณพี่ แต่ถ้าฝังลึกเข้าไปข้างในแล้วไม่รับประกันนะคะ ว่าจะซักออกไหม โอเคนะ ตามนี้นะจ๊ะ ตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูเป้ากัน อ่ะ เป้าเต็ม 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 เป้าแน่นจ้ะ นี่ ตัวนี้เป้าเต็ม เป้าแน่นเลย ตำหนิมีแค่รอยเปื้อน ตัวนี้กระดุมเงินนะคุณพี่ ห้าเม็ดจ้ะ อุ๊ย ป้ายแค่ยังอยู่นะคะ ตัวนี้ made in Egypt จ้ะพี่ เลขกระดุม สามเจ็ดห้าเจ็ดนะคะ อ่า มองเห็นกันไหมเอ่ย น่าจะเห็นนะ สแตมป์มีไหมจ๊ะ อ่า มีจ้ะด้านใน โอ้ย ตัวนี้สแตมป์ชัดมาก นี่ ด้านหลังน้องมีตำหนินะคะ เป็นคราบเปื้อน นี่เป็นรอยเปื้อนด้านหลังตรงนี้นะ ถ้าคราบไม่ฝังลึกถึงข้างในซักออกนะจ๊ะ แต่ถ้าหากมันฝังลึกเข้าไปแล้วนะ ซักไม่ออกแล้วนะ ขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ นี่คุณพี่รหัสหนึ่งสามสามแปดศูนย์ เอวสามสิบสอง ตัวนี้ยาวทั้งตัวอยู่ที่สี่สิบเอ็ด ปลายขา เจ็ดจุดห้า ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทราย ถ้าเป็นผ้าฟอกนะ ตัวนี้เป็นงานฟอก นี่ ด้านหน้าคุณพี่ ตำหนิก็จะมีรอยนะคะ พี่จะมีคราบเปื้อนตรงด้านหน้านะ ตัวนี้รางสวยรางชัด ขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ ตัวนี้งบน้อยสอยได้ อ่า ตัวนี้นะ คุณพี่กระดุมเงินห้าเมตร ป้ายแคร์ด้านในก็ยังอยู่นะคะ ตัวนี้ made in อยู่ที่ตุรกี อ่า made in ตุรกีนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ งานด้านหลังนะจ๊ะ นี่ ด้านหลังแบบสวยนะ คราบเปื้อนด้านหลังมีนิดเดียวนะ คุณพี่มีตรงนี้นะจ๊ะ มีป้ายขาครบเต็มสองข้างเลย ขอคนที่รับได้นะคุณพี่ ตัวนี้เอวสามสิบสองนะจ๊ะ น้องตัวนี้คุณพี่รหัสหนึ่งสามสามเจ็ดหก เอวสามหกนะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่สี่สิบสาม ปลายขาแปด ตัวนี้เป็นผ้าเส้นนะคะ คุณพี่ปลายขาอยู่ครบอยู่เต็ม ป้ายประเก็นบินนะตัวเนี้ย ป้ายประเก็นบิน งานด้านหน้าจ้ะคุณพี่อ่ะมีคราบนิดหน่อยนะ ตัวนี้ปลายขาครบเต็มสองข้าง มาดูงานด้านหน้านะคะ คุณพี่ เป้าน้องอ่ะ มีตรงนี้นิดนึง มีตามมดตรงนี้นิดนึงนะคุณพี่หนึ่งจุดนะจ๊ะ เป้าน้องนะ ส่วนกระดุมนะคุณพี่น้องจะมีอยู่ห้าเม็ดแบบนี้นะจ๊ะ นะกระดุมเงินห้าเม็ดเลย ป้ายแคร์ด้านในอยู่ครบจากคุณพี่ อยู่ครบทุกใบ made in อยู่ที่เม็กซิโก เลขกระดุมตอกอยู่ที่ สี่ศูนย์เก้าสาม นะจ๊ะคุณพี่ตัวนี้นะ งานด้านหลัง นี่ สวยมาก ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นผ้าเส้นนะคุณพี่เอวสามหกประเก็นบินไปแล้วนะจ๊ะ ขอคนที่รับตำหนิได้นะคุณพี่เดี๋ยวรหัสหนึ่งสามสามแปดสองเอวสามสิบหกนะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขาเก้านะคะนี่ ตัวนี้ปลายขาครบเต็มเป็นงานห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้มาดูงานด้านหน้านะคุณพี่อ่ะตัวนี้สวย นี่ ตัวนี้สวยนะคะ ไม่มีคราบเปื้อนนะคุณพี่ตัวนี้ไม่มีคราบเปื้อนเลย เรามาดูเป้าด้านในกันค่ะ ตัวนี้เป้าเต็มนะ นี่ เป้าเต็มเป้าแน่นเลย อ่ะเป้าเต็มเป้าแน่นจากคุณพี่ ตรงนี้เป็นเพียงรอยถลอกนิดนึง ส่วนตรงนี้นะจ๊ะคุณพี่เป็นกระดุมเงินนะ ห้าเม็ดแบบนี้นะจ๊ะ ป้ายประเก็นครบ ป้ายแคร์ครบนะคุณพี่ตัวนี้ made in Haiti นะคะ ป้าย ป้ายแคร์ก็จะมีความเลือนลางตามกาลเวลาเนาะ ตามอายุขัยของน้อง มาดูป้ายแคร์อีกใบหนึ่งด้านในน้องนะจ๊ะคุณพี่ นี่ ป้ายแคร์ด้านในน้องตัวนี้ระบุเลขกระดุมนะ ตอกอยู่ที่ สี่สามแปดสี่ นะจ๊ะคุณพี่เห็นไหมอ่าโอเค ต่อไปนี่เป้าด้านหลังไม่มีรอยถลอกนะ เป้าด้านหลังไม่มีรอยถลอกเลย ตัวนี้คือสวยมากนะจ๊ะเอวสามสิบหกนะ งบน้อยสอยได้นะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดสนใจกางเกงนะคะ คุณพี่ที่รีวิวไปนะ ทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ คุณพี่สามารถโทรเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ ร้านยีนรีวายขอบคุณค่ะ